งานศึกษาวิจัยครั้งใหม่ล่าสุดนะครับกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb นะครับสามารถค้นพบดาวฤกษ์โบราณได้มากกว่า 40 ดวง จากกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปถึง 6,500 ล้านปีแสงนะครับ งานนี้ เป็นข้อบ่งบอกว่าเราได้ค้นพบเทคนิคในการสแกนดวงดาวด้วยเลนส์ความโน้มถ่วง ซึ่งทำให้เราได้ผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรื่องเล่าอวกาศ ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เรามีกล้อง Hubble ใช่ไหมครับเราก็ค้นพบเลนส์ความโน้มถ่วงนะครับก็คือมันคือเหมือนแบบว่าแสงวิ่งตัดผ่านท้องฟ้ามานะฮะหรือว่าวิ่งตัดผ่านที่ต่างๆมาแล้วมันก็จะมีเลนส์ความโน้มถ่วงซึ่งทำให้แสงเนี่ยมันโค้งใช่ไหมฮะพอแสงโค้งเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับมันมากนักตอนหลังเนี่ยเรามาเข้าใจเรื่องของทฤษฎีเลนส์ความโน้มถ่วงเราก็สามารถแปลความหมายหรือว่าตีค่าของเลนส์ความโค้งนั้นได้ทำให้เราเข้าใจภาพห้วงอวกาศห้วงลึกหรือว่า Deep Field มากยิ่งขึ้นจากเดิมที่เราเคยเห็นเป็นจุดจุดเดียวเนี่ยนะฮะในจุดจุดเดียวที่สว่างออกมาข้างในนั้นอาจจะเป็นตำแหน่งเดียวกันแต่คนละระยะนะครับซึ่งไกลออกไปหรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดจากช่วงคนละช่วงเวลาแต่มาในทิศทางเดียวกันมันก็อาจจะเป็นดาวฤกษ์หลายสิบดวงอยู่ในภายใต้ความสว่างจุดนั้นจุดเดียวได้นะครับ ล่าสุดครับ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature นะครับบอกว่านักวิจัยได้ใช้เทคนิคเลนส์ความโน้มถ่วงเพื่อระบุดาวฤกษ์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการศึกษานี้สามารถล่าสุดสามารถมองเห็นดาวฤกษ์ 44 ดวง ในแถบที่เรียกว่า Dragon Arc นะครับถ้าขึ้นภาพนี้ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมจะเห็นตรงบริเวณหนึ่งจากที่มี 2 จุดสว่างตรงกลางภาพเห็นไหมฮะที่เฉียงๆแล้วจุดสว่างด้านล่างจะมีเส้นโค้งๆอยู่ เส้นนั้นน่ะเราเรียกว่า Dragon Arc หรือว่าเส้นโค้งมังกร เส้นนี้แหละครับเป็นตัวอย่างของเลนส์ความโน้มถ่วงที่อธิบายได้ชัดเจนมากๆว่า ของจริงแล้วแสงมันไม่ได้เดินทางมาแบบนี้แต่มันเกิดจากเลนส์ความโน้มถ่วงที่ทำให้แสงมันบิดเบี้ยวเป็นเส้นแบบนี้ เราจึงถ่ายภาพจากกล้องเจมส์เว็บออกมาได้แบบนี้แต่พอเราเอาความหมายนี้นะครับไปตีแล้วไปทำเป็นสูตรในการคำนวณนะฮะเราก็จะสามารถค้นพบได้ว่าภายใต้เส้นนี้ มันมีดาวฤกษ์ทั้งหมด 44 ดวงครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ากระจุกดาราจักรโอ้โหกระจุกดาราจักรใช่คือกาแล็กซี่ มีคนดูคุณผู้ชมช่องเราหลายคนไม่เข้าใจนะเขาบอกว่ากาแล็กซี่ก็คือจักรวาลไม่ใช่กาแล็กซี่คือหมู่ดาวเล็กๆที่เราอยู่ แล้วในหมู่มวลของกาแล็กซี่ทั้งหมดเขาก็เรียกกระจุกดาราจักรอีกทีหนึ่ง แล้วดาราจักรนี้ก็ยังเป็นคลัสเตอร์ ได้อีกมีกระจุกของกระจุกอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะฮะเพราะฉะนั้น จักรวาลมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเอกภพมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับมันไม่ใช่แค่กาแล็กซี่เดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาไปเจอว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระจุกดาราจักรที่ชื่อว่า Abell 370 อยู่ห่างจากโลกไปประมาณ 6,500 ล้านปีแสง ศูนย์ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ฮาร์วาร์ดสมิธโซเนียนบอกว่าถ้าไม่ใช้ทฤษฎีของเลนส์ความโน้มถ่วงการพยายามระบุดาวฤกษ์แต่ละดวงที่อยู่ห่างไกลออกไปมันดูเหมือนว่ามันจะยากพอๆกับการที่เรามองหาฝุ่น บนดวงจันทร์ มันเล็กขนาดนั้น นะฮะ โดยเลนส์ความโน้มถ่วงจะทำหน้าที่เป็นแว่นขยายนะฮะซึ่งนักวิจัยจะสามารถมองเห็นดวงดาวได้แค่ดวงเดียวในแต่ละครั้งนะครับแต่แสงมันจะเบนไปรอบๆนะฮะซึ่งปกติ Dragon Arc เนี่ยมันจะมีรูปร่างเป็นเกลียวนะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถแยกข้อมูลที่อยู่ในเกลียวนั้นแล้วก็เห็นเป็นดาวฤกษ์เป็นดวงทั้งหมด 44 ดวง การค้นพบครั้งสำคัญนี้แสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกว่าการศึกษาดวงดาวจำนวนมากในกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลนั้นเป็นไปได้ นี่คือคำพูดของคุณเฟิ่งวู่ซุนนะฮะ ผู้ แถลงการในศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์นะฮะเขาบอกว่า สมัยก่อนกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลจะพบดาวฤกษ์ในบริเวณนี้ประมาณ 7 ดวงนะฮะแต่พอเราเข้าใจเลนส์ความโน้มถ่วงและเราส่องด้วยเจมส์เว็บซึ่งมีกำลังมากกว่า เราก็จะค้นพบว่าในนั้นมันมีดาวฤกษ์ถึง 44 ดวง แล้วเป็นดาวฤกษ์โบราณนะครับ เพราะว่าแสงมันเดินทางมานานมากแล้ว 6,500 ล้านปี โอ้โห คือไอแสงเนี่ยมาก่อนระบบสุริยะเราอีกอะดาวฤกษ์เหล่านี้ก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่าดาวฤกษ์จำนวนมากใน 44 ดวงนี้นะครับ จะเป็นดาวฤกษ์ยักษ์ใหญ่สีแดง นะฮะ มันเป็นลักษณะเดียวกันกับดาวบีเทลจูสนะฮะที่อยู่ในกาแล็กซี่ของเรา โดยดาวฤกษ์เหล่านี้ก่อตัวขึ้นเมื่อจักรวาลมีอายุประมาณครึ่งหนึ่ง ปัจจุบันจักรวาลมีอายุประมาณ 13,800 ล้านปี ตัวนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าๆนะครับ ก็มีเป็นผมว่าน่าจะเป็นเจน 2 เจน 3 ของดาวฤกษ์ในจักรวาลนี้นะครับ ที่สำคัญคือการศึกษาการสังเกตดาวแต่ละดวงนะฮะมากขึ้นจะช่วยให้เราเข้าใจมวลสารมืดที่อยู่ในระนาบเลนส์ของกาแล็กซี่และดาวฤกษ์นี้เป็นไปได้ดีนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ นักวิทยาศาสตร์หรือนักดาราศาสตร์เนี่ยยังไม่สามารถทำได้ เท่ากับว่าตั้งแต่ปี 2025 นี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากงานวิจัยนี้ตีพิมพ์ออกมานะครับประสิทธิภาพของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยก็จะดีมากขึ้น การถ่ายภาพอวกาศห้วงลึกของเราจุดสว่างจุดเดียวถ้าเราวิเคราะห์เข้าไปลึกๆหรือขยายภาพเข้าไปอีกเราก็อาจจะเจอดาวฤกษ์ที่อยู่ในทิศทางเดียวกันในตำแหน่งแสงเดียวกันแต่อยู่คนละช่วงเวลาเราก็จะเจอรายละเอียดมากขึ้นนั่นหมายความว่าความรู้เกี่ยวกับอวกาศห้วงลึกเราก็จะมีมากขึ้นนี่คือความก้าวหน้าของนักดาราศาสตร์ในปัจจุบันนี้ครับ ฝากคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับนี่คือช่องใหม่ของพี่หลามนะครับเปิดช่องใหม่ชื่อช่องเรื่องเล่าอวกาศนะครับเราแยกเรื่องอวกาศออกจากล้ำหน้าโชว์แล้วนะครับ ถ้าคุณเคยชื่นชอบเรื่องของคลิปอวกาศข่าวอวกาศในล้ำหน้าโชว์เข้าไปในล้ำหน้าโชว์ทุกวันนี้จะไม่มีแล้วคุณต้องมาที่ช่องนี้นะครับถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้กดเข้าไปที่ชื่อช่องนะฮะเรื่องเล่าอวกาศโดยพี่หลามแล้วกด Subscribe กดติดตามเอาไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวหลงกันแล้วหากันไม่เจอแล้วก็จะมานั่งเหงากันว่าโอ้พี่หลามทำไมไม่เห็นเล่าเรื่องอวกาศเลยเล่าเนี่ยช่องนี้เล่าแทบทุกวันนะฮะคือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถทำคลิปทุกวันได้นะฮะงานเยอะมากช่วงปีใหม่นี้ ก็ทยอยทำนะฮะพยายามทำอยู่นะฮะอาจจะมีเว้นบางวันบ้างนะครับแล้วผมก็ไปเอา ผมมีคอนเทนต์ใหม่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวันนี้ในอดีตบนอวกาศ มันจะเป็นเรื่องราวในอดีตในรอบ 365 วันในแต่ละปีนะครับว่า วันนี้สมมติวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดือนเท่าไหร่ ในอดีตเนี่ยมันเคยมีอะไรเกิดขึ้นในแวดวงอวกาศอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่สามารถทำได้แบบทั้งปีเลยนะทุกวันแต่บางอันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ผมเลยเลือกเป็นบางอันแล้วก็มาทำให้ดูนะครับอย่างน้อยคุณผู้ชมก็ได้ดูอันเนี้ยในช่องนี้แล้วก็ได้เยอะขึ้นฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เรื่องเล่าอวกาศ